You're listening to KS Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment.
เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันในฝั่งของAsset Allocation กันบ้างนะครับ สวัสดีครับพี่พิชัย
สวัสดีครับนักลงทุนครับสวัสดีครับคุณบอมครับ อ่ะก็
พี่พิชัยเชิญเลยครับ
โอเคก็ปิดสิ้นปีกันมาแล้วนะครับก็โดยสรุปก็คือผลตอบแทนนะครับในตลาดหุ้นที่เรามอนิเตอร์อยู่เนี่ยตลาดหุ้นอย่างตัวญี่ปุ่นนะครับ TOPIX ก็บวกไป 25% นะครับค่อนข้างดีที่สุดในกลุ่มนะครับรองลงมาก็จะเป็นตัว S&P 500นะครับบวกมา 24% ได้นะครับแล้วก็ MSCI All Country World Index นะครับก็บวกมา 20% เลยทีเดียวนะครับขณะที่ตัวที่ perform แย่สุดนะครับก็คือตลาดหุ้นไทยเรานี่เองนะครับก็คือจะลบประมาณสัก 15% นะครับ รองลงมาก็จะเป็นตัวของจีนนะครับ MSCI China นะครับลบประมาณสัก 14% นะครับแล้วก็น้ำมันลบ 8% ทีนี้ก็ต้องบอกว่าใครที่จัดพอร์ตการลงทุนในแนวของ Asset Allocation นะครับโดยกระจายการลงทุนไปในสินทรัพย์ต่างๆนะครับทั้งพอร์ตของ Conservative นะครับที่ลงตัวพวก Fixed Income นะครับประมาณสัก 20% แล้วก็ลงหุ้นเนี่ยอยู่สักประมาณ 20% เช่นเดียวกันนะครับก็จะได้ผลตอบแทนต้องบอกว่าดีกว่าคาดหมายนะเพราะว่าโดยปกติเนี่ย run model พอร์ต Conservative เนี่ยจะ ให้น้ำหนักในเรื่องของตัวตราสารหนี้ประมาณสัก 80% นะครับแล้วก็ในหุ้นประมาณสัก
อืม
20 แต่ว่าต้องบอกว่าปีที่แล้วเนี่ยเป็นปีที่ดีทุก asset class เลยนะครับเพราะว่า fixed income นี่ก็บวกมา 5% ไอตัว global equity เนี่ยบวกมา 20 นะครับแล้วก็ตัว alternative asset เนี่ย บวกมาถึง 12% นะครับรวมทองแล้วก็รวมถึงตัว global REIT ด้วยนะครับก็พอร์ต conservative ให้ผลตอบแทน 7% เลยนะครับก็ดีกว่าที่คาดไว้ประมาณสัก 4% ที่คาดไว้อยู่ที่ 4% นะครับส่วนพอร์ต moderate เนี่ยก็ให้ผลตอบแทนถึง 13% นะครับจากที่คาดหวังไว้เพียงแค่ประมาณสัก 6% นะครับแล้วก็พอร์ต aggressive ที่ลงน้ำหนักหุ้นสัก 80% เนี่ย ให้ผลตอบแทนดีมากนะครับอยู่ที่ 17% เลยทีเดียวนะครับก็ต้องบอกว่าพอร์ตตัว strategic portfolio เนี่ยที่เราวางไว้ก็คือว่าลงทุนในหุ้น global นะครับก็คือเน้นหนักในหุ้นของฝั่งสหรัฐเยอะหน่อยเพราะว่าแน่นอนว่าสหรัฐเนี่ยเป็นเจ้าของตลาดหุ้นอยู่แล้วนะครับ market cap ของเขาเนี่ยอยู่ประมาณสัก 50% ของทั่วโลกนะครับรองลงมาก็จะเป็นทางฝั่งของยุโรปแล้วก็ตัวญี่ปุ่นซึ่งทั้ง3ประเทศเนี่ยค่อนข้าง outperform ตลาดหุ้นในแถบของ emerging market นะครับแล้วก็ develop market ทั่วไปนะครับ ก็ ปีนี้เราก็บอกว่านักลงทุนยังจำเป็นต้องกระจายการลงทุนอยู่นะครับเพราะว่าในเรื่องของตัว bond yield ที่เฟดเองเนี่ยมีการทำ dot plot ออกมาว่าจะปรับลดประมาณสัก 3 ครั้งนะครับ 75 basis point เนี่ยซึ่งตลาดตอนนี้ก็ต้องบอกว่า price in ไปแล้วนะครับในเรื่องของตัว bond yield 2 ปีที่ลดลงมาจาก 5.25 เหลือประมาณสัก 4.3 นะครับตอนนี้ 10 ปีก็จากเดิมที่พีคประมาณสัก 5% ช่วงไตรมาสที่ 3 นะครับก็ตอนนี้อยู่ที่ประมาณสัก 3.9 นะครับใครที่ยังตกรถอยู่ยังไม่ได้เข้าตัว Fixed Income นะครับหรือว่าตราสารหนี้ทั่วโลกโดยเฉพาะสหรัฐเนี่ยที่เรามองว่ายังมีโอกาสในการล็อกยิวในอัตราดอกเบี้ยที่สูงก็ต้องบอกว่าสหรัฐเนี่ยหลังจากโควิดมาเนี่ยเขาขึ้นดอกเบี้ยค่อนข้างแรงแล้วก็เร็วแล้วก็ชันนะครับก็อาจจะมีการลดดอกเบี้ยมากกว่าคาดด้วยในปีนี้นะครับอาจจะหวัง upside ตรงนั้นแต่ส่วนของที่บอกว่าล็อก rate ไว้เนี่ยก็คืออย่างกองของ TMB G Income นะครับที่เราแนะนำก็คือว่าตัว yield ในพอร์ตเนี่ยอยู่ประมาณสัก 7% duration อยู่ประมาณสัก
อืม
4% ตอนนี้ถ้าซื้อตอนนี้ก็คือได้ yield ในพอร์ตอยู่ประมาณสัก 7% ได้นะครับก็กินดอกเบี้ยสะสมไปนะครับแต่อาจจะหวัง upside ได้น้อยแล้วเพราะว่ามันดอกเบี้ยในตลาดลงมาแล้วประมาณสักเกือบๆ 1% ได้นะครับใครที่ซื้อตามที่ recommend ไปนะครับก็อาจจะ enjoy ว่าช่วงประมาณสักไตรมาส 4 เนี่ยบวกขึ้นมาประมาณสัก 5-6% ได้นะครับแต่หลังจากนี้เนี่ยก็อาจจะมีเซอร์ไพรส์อีกนิดนึงก็คือถ้าเกิดเศรษฐกิจ สหรัฐเนี่ยโตต่ำๆนะครับอัตราการว่างงานไม่ได้เพิ่มสูง ขึ้นนะครับก็จะเป็นภาวะ perfect case ที่เรียกว่า no landing ก็คือว่าไม่เกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอยด้วยซ้ำนะครับแล้วก็ GDP โตต่ำคนไม่ตกงานเพิ่มเงินเฟ้อปรับตัวลดลงนะครับก็อาจจะส่งผลให้ทางฝั่งของเฟดเนี่ยมีการลดดอกเบี้ยแล้วก็รวมถึงตลาดหุ้นปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับก็ปีนี้อาจจะเป็นเราเรียกว่าเป็นปียุคทองของพันธบัตรนะครับโดยเฉพาะฝั่งของสหรัฐนะครับเนื่องจากว่าตัว Fed Fund Rate เนี่ยยังสูงอยู่แต่ของไทยเองเนี่ยอาจจะมี limit หน่อยเพราะว่าตัว policy rate เราอยู่แค่ประมาณ 2.5 เทียบกับอเมริกาอยู่ประมาณ 5.25 นะครับ ก็ยังให้น้ำหนักการลงทุนในฝั่งของตลาดหุ้นทั่วโลกอยู่ก็มองว่าอเมริกาน่าจะไปต่อนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดเป็น
อืม ครับ
no landing เนี่ย ไม่มีภาวะเศรษฐกิจถดถอยแล้วเนี่ยอาจจะเป็นแรงส่งให้หุ้นกลุ่ม tech เพิ่มขึ้นไปได้ต่อแล้วก็อาจจะมอง Tech X ตัว 7 นางฟ้านะครับก็อาจจะเป็นตัว sector rotation หรือไปเล่นหุ้นกลุ่มที่ยัง underperform อยู่นะครับส่วนตลาดหุ้น
ครับผม
ทางฝั่งของจีนเนี่ยเราก็มองว่าปีนี้น่าจะเป็น neutral นะเพราะว่าหลากหลายมรสุมรุมเร้านะครับช่วงปลายปีเองก็มีการออกกฎคุมเข้มธุรกิจเกมขึ้นมาเรื่องของการเติมเงินแต่ว่าก็มีการกลับไปทบทวนนะครับแล้วก็เรื่องของปัญหาหนี้อสังหาอย่างที่คุณบอมบอกว่าน่าจะเป็นครึ่งปีหลังไปแล้วนะครับที่น่าจะฟื้นนะครับแต่ว่ามันก็จะไปเจอเรื่องของ geopolitical risk อีกเหมือนกันนะครับว่าอาจจะโดนหยิบยกมาเป็นประเด็นเรื่องของการ
เลือกตั้งอเมริกา
หาเสียงในการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐนะครับของทั้งฝั่งเดโมแครตแล้วก็ของทั้งฝั่งริพับลิกันนะครับก็เราก็มองว่าตัว geopolitical risk เนี่ยเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับถ้ายังเคลียร์ไม่ได้เนี่ยก็ยังโดนเรื่องของแรงกดดันทางการค้าอยู่นะครับก็อาจจะเป็น second choice ก็คือว่าไปตลาดหุ้นอินเดียนะครับก็มองว่า ก็เป็น emerging market ใหญ่อันดับ 2 รองจากจีนนะครับ Fund Flow ก็เริ่มไหลเข้าไปที่อินเดียมากขึ้น แต่ว่าลงทุนอินเดียก็ให้ระมัดระวังนิดนึง เพราะว่าเขาเทรดบน earning growth ที่ค่อนข้างสูงประมาณสัก 20 กว่าเปอร์เซ็นต์มาเรื่อยๆนะครับวันที่มัน deliver ไม่ได้เนี่ยมันอาจจะมีแรงขายออกมานะครับเหมือนกับหุ้น tech ที่ว่าไปสักระดับหนึ่งแล้วเนี่ย growth มันโตไม่ทันตามตัว PE ที่แพงนะครับอาจจะมีการ sell off ออกมาได้นะครับอีกอันหนึ่งก็คือ recommend ให้ลูกค้านะครับขายทำกำไรตลาดหุ้นญี่ปุ่นนะครับหลังจากที่ปีที่แล้วเนี่ย outperform มา 25%แล้วก็ switch ไป develop market ในเอเชียก็คือเป็นตลาดหุ้นเกาหลีใต้แทนนะครับเพราะว่ามองว่าเงินเฟ้อญี่ปุ่นเนี่ยอยู่ระดับ 3 ล่าสุดอยู่ประมาณสัก 2.8 แต่ว่าถ้าเกิดดูเรื่องของตัว household spending แล้วเนี่ยติดลบ 7 เดือนติดต่อกันแล้วนะครับเนื่องจากว่าเงินเฟ้อมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ขณะที่อำนาจการซื้อของประชาชนเนี่ยลดลงนะครับก็เลยทำให้ประชาชนเนี่ยใช้จ่ายน้อยลงแล้วก็มีการประหยัดมากขึ้น แล้วก็ wage growth ไม่ได้เพิ่มขึ้นนะครับหลังจากเพิ่มขึ้นกระตุกช่วงหนึ่งช่วงประมาณสักต้นปี แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็เริ่มแผ่วลงก็แสดงว่ารายได้เนี่ยมันเพิ่มขึ้นไม่พอกับไอ้เงินเฟ้อที่เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือในเรื่องของ ค่าเงินเยนที่เริ่มกลับมาแข็งค่าแล้วนะครับประมาณสัก150เยนหรืออยู่ประมาณสัก140เยนต่อดอลลาร์นะครับก็ส่งผลลบต่อกลุ่ม export ของทางญี่ปุ่นนะครับก็อาจจะเป็นการ switching มาในเรื่องของตัวเกาหลีใต้ อันนี้เป็น technical play นะครับก็คือเล่นเก็งกำไรระยะสั้นประมาณสัก 2-3 เดือนนะครับเราก็มองในเรื่องของอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยเริ่มกลับมานะครับเริ่มกลับมา restocking แล้วก็เริ่มกลับมาออเดอร์มากขึ้น หลังจากที่เศรษฐกิจโลกเริ่มฟื้นตัวตัว device ต่างๆ แล้วก็พวก AI แล้วก็พวกการประมวลผลเนี่ยต้องใช้นะครับก็จะเห็นว่ายอดผลิตชิปของทางญี่ปุ่น โทษครับยอดผลิตชิปของทางเกาหลีใต้เนี่ยเพิ่มขึ้น 42%ในเดือนพฤศจิกายนนะครับแล้วก็
อืม
ยอดจัดส่งเนี่ยเพิ่มขึ้น 80%เลยนะครับสินค้าคงคลังขยายตัวประมาณสัก 36 ลดลงจากเดิมประมาณสัก 50 กว่าก็หมายความว่ามีการเอาสต็อกสินค้าที่สต็อกไว้มา ship มาส่งมอบให้มากขึ้นนะครับก็มองแนวโน้มก็เป็นผลบวกกับกลุ่มของตัว Samsung Electric กับตัว Hynix นะครับก็ต้องบอกว่าตลาดหุ้นเกาหลีใต้เนี่ย Samsung เนี่ย weight market cap ประมาณ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยครับค่อนข้าง dominate ตลาดพอสมควรนะฮะแล้วก็มองในเรื่องของPE ยังไม่แพงประมาณสัก10 เท่าเทียบกับประมาณของญี่ปุ่นประมาณสัก15 เท่านะครับแต่ว่ามันก็เทรดบนค่าเฉลี่ยย้อนหลังในอดีตประมาณสัก ค่าเฉลี่ยช่วงนี้ครับก็มองเป็นโอกาสในการลงทุนตลาดหุ้นเกาหลีใต้เพราะว่ายังไม่ได้ทำ new high เหมือนกับทางญี่ปุ่นที่ทำ new high มาแล้วในรอบ 30 ปีนะครับ ก็ต้องบอกว่าปีนี้เนี่ยอาจจะมีการตัว Asset Allo นะครับที่เราแนะนำก็คือว่า underweight ใน cash นะครับโดยเฉพาะตัวเงินฝากออมทรัพย์นะครับซึ่งได้ผลตอบแทนค่อนข้างน้อยมาเพิ่ม weight ในเรื่องของตัวพันธบัตรรัฐบาลโดยเฉพาะฝั่งสหรัฐนะครับแล้วก็ overweight หุ้นนะครับก็มองว่าตัวสหรัฐเนี่ยไม่ได้อยู่ในช่วงของ ตัว hard landing แล้วนะครับอาจจะเป็น soft หรือ no landing นะครับก็ overweight ตัวตลาดหุ้นอเมริกาเล็กน้อยนะครับแล้วก็ neutral ในตลาดหุ้น ยุโรปนะครับก็มองว่ายุโรปก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาค่อนข้างดีนะครับก็มองว่าอาจจะมีการ cut rate เร็วกว่าเฟดด้วยซ้ำนะครับเนื่องจากว่าตัว GDP ไตรมาส 4 เนี่ยอาจจะติดลบประมาณสัก 0.1% นะครับก็จะเข้าสู่ช่วง technical recession ตลาดก็ trade ahead ไปแล้วนะครับว่าอาจจะต้องมีการ cut rate แล้วก็ กระตุ้นเศรษฐกิจนะครับก็เลยทำให้ตลาดหุ้นยุโรปกลับมาแต่เราก็มองในเรื่องของความเสี่ยงเรื่องของ earning บริษัทจดทะเบียนนะครับในไตรมาส 4 กับไตรมาส 1 ปีหน้าเนี่ย analyst ยังให้เติบโตติดลบอยู่เทียบกับอเมริกาเนี่ย analyst ให้เป็นบวกนะครับเราก็เลย favor ตลาดหุ้นอเมริกามากหน่อยนะครับ ขณะที่ slightly underweight ในเรื่องของตลาดหุ้นญี่ปุ่นเนื่องจากว่า valuation ค่อนข้างตึงแล้วก็ค่าเงินเยนอาจจะกลับทิศมาแข็งค่านะครับแล้วก็เรื่องของนโยบายเข้มงวดทางการเงินนะครับของทาง BOJ ส่วนจีนเนี่ยเป็น neutral นะครับอย่างที่เรียนแล้วก็อินเดียเป็น neutral ก็คือลงทุนตามน้ำหนักเพราะว่า valuation ค่อนข้างแพงแต่ว่าแน่นอนว่า fund flow กับ เรื่องของ emerging market อันดับ2เนี่ยเงินก็ยังไหลเข้าอินเดียอยู่นะครับแล้วก็ไม่ใช่คู่ขัดแย้งกับทางฝั่งสหรัฐที่สำคัญเลยเรามีการ overweight ตลาดหุ้นไทยเล็กน้อยนะครับก็มองว่าตัว earning ที่ปรับลดลงมากำไรบริษัทจดทะเบียนตอนนี้ประมาณสัก97นะครับก็ analyst มีการปรับลดลงมาในเริ่มลงแบบชะลอตัวแล้วเราก็มองถึงเรื่องของ GDP growth ปีนี้อยู่ประมาณสัก 3.2 ดีกว่าปีที่แล้วประมาณสัก 2.6 หรือ 2.7 ได้นะครับแล้วก็นโยบายที่มีการ e-receipt refund นะครับแล้วก็ถ้า Digital Wallet ผ่านก็อาจจะเป็น catalyst อีกอันหนึ่งแต่ว่าอาจจะต้องลุ้นเหนื่อยหน่อยนิดนึงนะครับแล้วก็รวมถึงเม็ดเงินลงทุนจาก เรื่องของ FDI นะครับที่เริ่มเข้ามาแล้วในเรื่องของโครงการ EV แล้วก็เรื่องของ Amazon Web Service นะครับที่เขามาขอ BOI ประมาณสัก 190,000 ล้านบาทนะครับก็ค่อยๆทยอยมานะครับก็อาจจะเป็นตัวกระตุ้นให้ตลาดหุ้นไทยกลับมาน่าสนใจอีกครั้งหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าปีที่แล้วเรา underperform ค่อนข้างเยอะ ส่วนสินทรัพย์ทางเลือกเนี่ยให้น้ำหนักเป็น neutral นะครับอาจจะมีการเอาเงินที่จะไปซื้อทองเนื่องจากว่าทองเนี่ย upside ค่อนข้าง limit และประมาณสัก 2,060 นะครับก็
ครับ
ใกล้ๆกับ high เดิมแล้วก็ถ้าสงครามไม่ได้รุนแรงนะครับก็ แล้วก็เงิน US dollar index เนี่ยไม่ได้ต่ำ100นะครับก็อาจจะทำให้ทองชนต้านประมาณนี้ก็สวิตช์ทองมาในกลุ่มของตัว global REIT นะครับเพราะว่า global REIT ที่สำคัญเลยเพราะว่าอัตราดอกเบี้ยเนี่ยเขาลิงก์กับตัวของ US 10 year ก็คือถ้าดอกเบี้ย 10 ปีปรับตัวลดลงมันจะเกิดตัว earning yield gap ระหว่างการลงทุนใน REIT กับตัวของ risk free นะครับก็กลับมาน่าสนใจมากขึ้นนะครับก็ให้เน้น global REIT ก่อนนะครับแล้วก็ถ้าเป็น REIT สิงคโปร์กับ REIT ไทยเนี่ยอาจจะต้องรอนิดนึงนะครับ
ครับพี่พิชัยครับไหนๆเราพูดถึงสไลด์นี้แล้วเนี่ย
ครับ
โอเคครับพี่พิชัยอธิบายนิดนึงในความเป็นชื่อกองนะครับพอดีเราพูดถึง asset ต่างๆนะครับขออนุญาตลงมาในชื่อกองบ้างว่าสมมติวันนี้ คนแบบ สมมุติแล้วกันว่าอ่ะเพิ่งโอนเงินกลับมาจากต่างประเทศเพราะว่าโดนภาษีเลี่ยงไปนะครับก็อยากจะหา asset ที่คิดว่าเฮ้ยแต่ว่าก็ไม่ได้อยากจะเอาเงินทั้งหมดมาลงทุนในหุ้นไทยก็อยากจะเป็นกระจายเหมือนเดิมแต่ว่าไม่ได้สามารถลงด้วยตัวเองแล้วเพราะว่ามันต้องเสียฐานภาษี
ครับ
ก็อาจจะต้องมาดูเป็นกองทุนทางเลือกนะครับ
อืม
พี่พิชัยคิดว่าจากที่พี่พิชัยสรุปมาเนี่ยเอากองไหนแล้วก็เริ่มทยอยสะสมตรงไหนดีครับสำหรับคนที่รู้สึกว่าอ่ะพี่พิชัยบอกว่าเรา underweight cash นะอ่ะเพราะฉะนั้นคือเราเอา cash เนี่ยไปลงในกองไหนดีครับพี่
โอเคก็อันหนึ่งก็คือให้เน้นในเรื่องของตัว TMBG Income นะครับหรือตัว UGIS นะครับ Trigger ก็คือว่าถ้าเกิด Bond Yield ตอนนี้เริ่ม 10 ปีของสหรัฐเนี่ยเริ่มดีดตัวเพิ่มขึ้นแล้วอยู่ประมาณสัก 3.75 ตอนนี้มาประมาณสัก 3.9 ถ้าแตะ 4% เมื่อไหร่นะครับใครที่ตกรถอย่าลืมขึ้นรถกันนะครับ
โอเค
ก็เน้นสะสมในตัวของ TMBG Income นะครับในฝั่งของตัวตราสารหนี้ต่างประเทศนะครับส่วนของหุ้นเนี่ย plain ๆเลยก็คือลงตาม Index เลยตามสูตรของคุณวอร์เรน บัฟเฟตต์เองนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่มีเวลาเลือกหุ้นหรือเลือกกองแล้วเนี่ยก็คือลงตาม Index ก็คือแนะนำเป็นตัว K-World นะครับ K-World X นะครับตัวนี้จะเป็น ลงตาล้อตามดัชนี MSCI All Country World Index กองเดียวจบเพราะว่าเขา weight ทุกตลาดหุ้นทั่วโลกอยู่แล้วนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าตัวนี้
K World นะครับ K World X
K-World เนี่ย return 20% นะ <laughs> ตามตัว Master Fund นะครับปีที่แล้วค่อนข้าง
อืม
outperform มากนะครับ ส่วนใครที่จะเล่นแบบเทรดระยะสั้นนะครับก็อาจจะรอเรื่องของตัว NASDAQ ปรับตัวลดลงมานะครับก็อาจจะเข้าตัว KUS NASDAQ หรือ KUS 500 ได้นะครับ อีกอันหนึ่งก็คือชื่อกองที่ผมบอกเกาหลีใต้ไปนะครับก็จะเป็นตัว Principal KEQ นะครับอันนี้เทรดแบบเก็งกำไรระยะสั้นนะครับ ส่วนอีกอันหนึ่งก็คือถ้าเกิดเป็น global property นะครับก็จะเป็น KG Pop นะครับ
โอเคครับนั่นก็คือชื่อกองนะครับอันนี้คือเราพยายามจะ list ขึ้นมานะแล้วก็แต่ก็อย่าลืมนะว่าเวลาการกระจายพอร์ตเนี่ยมันก็จะมีแบบ aggressive moderate แล้วก็ conservative นะครับก็อันนี้ก็คืออันนี้เราก็ทำไว้ให้ดูนะครับแต่ว่าคุณก็ต้องดูว่าเฮ้ยเงินของคุณเนี่ยคุณจะ manage กับมันด้วยความเสี่ยงระดับไหน <coughs> นะครับ อันนี้ก็แสดงให้เห็นภาพนะครับว่าอ่ะจริงๆถ้าเราดูในความดูในฝั่งของตัวสหรัฐอเมริกาก็ต้องยอมรับว่าตอนนี้มัน new high นะครับก็
ครับ
อาจจะเป็นลักษณะของการชะลอซื้อนะครับหรือถ้าใครจะซื้อก็ต้องดูในกองทุนที่อาจจะมีสัดส่วนกลุ่ม value นะครับเยอะหน่อยนะครับแล้วก็อาจจะไปอยู่ในกลุ่มที่เป็นกลุ่ม tech นะครับที่เรากำลังจะมองว่ามันมีโอกาสในการปรับฐานนะครับก็หาสัดส่วนของมันที่มันน้อยหน่อยนะครับคือจริงๆแต่ละกองมันจะมี
อืม
Master Fund หรือว่าบางทีเป็นกองแม่ที่มัน weight ตามนั้นได้นะครับคุณก็สามารถจะเอาชื่อพวกนี้ คลิกพิมพ์ใน Google ได้เลยนะครับแล้วคุณก็จะไปอ่านตัวหนังสือชี้ชวนแล้วคุณก็จะเห็นได้เลยว่าเฮ้ยมันลงทุนในประเทศไหนลงทุนใน sector ไหนลงทุนในกองไหนนะครับแล้วก็เอามา weight กันว่าสัญญาณ เศรษฐกิจปีหน้าด้วยความที่มันเป็นลักษณะแบบ slow down นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องดูหุ้นที่มันเป็นลักษณะของมีความเป็น defensive รับแรงกระแทกตรงนี้ได้พอสมควร อยู่ในกลุ่มที่ bond yields กำลังจะมีการปรับตัวลง แล้วคนจะเริ่มวิ่งกลับเข้ามาหาส่วนต่างของ yield นะครับ เช่น utility เช่น REIT แบบนี้นะครับ ซึ่งต่างๆ พวกนี้มันมีอยู่แล้ว อย่างกอง REIT ที่ผมคิดว่าน่าสนใจนะครับ ก็จะเป็นกอง REIT อย่างของ Principal นะครับ ซึ่งเขาก็มีความชำนาญเชี่ยวชาญในเรื่องตรงนี้อยู่แล้วด้วยนะครับ แล้วก็ผมติดตลกนะ พอดี ผมเห็นทางท่านผู้ว่านะครับพอเวลา ครบสิ้นปีเนี่ยนะครับก็จะมีการเปิดเผยสินทรัพย์ถูกไหมครับพี่พิชัยก็จะมีการเปิดเผยว่า
ครับ
ทางจริงๆเปิดเผยหมดนะครับทางนายกเราทางรัฐมนตรีเรานะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมไฮไลท์ขึ้นมาเลยเนี่ยแต่ผมอาจจะไม่ขออนุญาตแชร์แล้วกันเพราะว่ามันเป็นสิทธิ์ส่วนตัวของเขาแต่ว่ามันเป็นเรื่องของ Public นะไม่ใช่อยู่ๆผมไปแบบไปเอาข้อมูลมาแบบ private นะอันนี้มันเป็นข้อมูล Public นะครับซึ่งถ้าใครสนใจเนี่ยไปตามดูกันนะซึ่งคือสิ่งหนึ่งที่ผมพยายามจะชวนพี่พิชัยคุยแล้วผมพยายามจะโยงมาต่อเรื่องนี้เนี่ยนะครับคือ ทางท่านผู้ว่าแบงค์ชาติของเราเนี่ยนะครับทางดร.เศรษฐวุฒิเนี่ยนะครับมีการเปิดเผยนะครับรายละเอียดให้ดูนะว่าทางท่านผู้ว่าของเราเนี่ยเขา asset allocation diversify ไปอยู่ในกองไหนบ้างนะแล้วจริงๆมันมีชื่อกองเลยนะคุณไปดูดีๆนะแต่ว่าเนี่ยผมเห็นมีการกระจายพอร์ตนะครับอยู่ใน Principal นะครับอยู่ใน Tisco AM อยู่ใน UOB อยู่ในกรุงศรี AM อะไรพวกนี้คุณไปติดตามดูกันเองแล้วกันแต่ว่ามันอย่างที่ผมบอกคือมันจะเป็นการกระจายดูว่าเฮ้ยถ้าลงในกอง Principal เนี่ยคือลงในกองไหนลงในกองของ Tisco ลงในกองของกรุงศรีลงในกองของ TT อย่างเงี้ยนะครับก็ไปติดตามกันได้เพราะว่าอันนี้มันเป็น character ที่มันแสดงให้เห็นนะว่า ผู้ว่าแบงค์ชาติของเราก็ diversify port เหมือนกันนะครับก็
ใช่
อัปเดตให้กับทุกคนฟังนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปครับปีที่แล้วอ่ะแพ้ชนะเนี่ยไม่ใช่เลือกหุ้นเก่งไม่เก่งเลยนะปีที่แล้วเนี่ย asset allocation เนี่ยทำให้ทุกคนบางคนคือรอดแล้วบางคนไม่ใช่แค่รอดนะบางคนคือกำไรด้วยนะครับท่ามกลางสถานการณ์เศรษฐกิจ SET Index ที่มันลบไป 15% นี่คือประโยชน์นะครับแล้วก็แบ่งพอร์ตการลงทุนให้เห็นภาพแล้วนะครับว่าบางคนก็อยู่ conservative ก็ได้เลยบางคนก็ moderate ขึ้นมานิดนึงแต่ว่าผมแนะนำนิดนึงว่าอย่าเพิ่งไป aggressive เยอะนะตอนนี้ในฝั่งของสัดส่วนหุ้นนะครับเพราะว่ามาอยู่ใน fix บ้างอยู่ใน REIT บ้างอยู่ใน utility บ้างก็กระจายกันไปจะดีกว่านะครับเพราะว่าตอนนี้สถานการณ์ต้องบอกตามตรงว่าปีที่ผ่านมาตลาดหุ้นทั่วโลกบวกขึ้นมา 20% NASDAQ ไป 40 กว่านะครับ S&P บวกก็ไปเกินค่าเฉลี่ยขึ้นไปด้วยซ้ำนะเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะมาไล่
ครับ
follow buy ตอนนี้ผมว่าคุณเสียเปรียบ นะครับก็มาดูในหุ้นของ emerging market develop market ที่ valuation ที่พี่พิชัยทำมาเนี่ยนะครับที่มันถูกกว่ากันพอสมควรนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเจ็บก็อาจจะได้เจ็บไม่เยอะนะครับอย่างชาร์ตเนี้ยนะครับก็เปรียบเทียบกันไปนะครับว่าดูในสถานการณ์ก็ต้องดูในฝั่งของหุ้นที่มันมี growth นะครับแล้วก็อยู่ในฝั่งซ้ายก็คือซ้ายบนน่ะที่อย่างนี้ดีกว่านะครับเมื่อเทียบกับในฝั่งของล่างขวาเนี่ยมันก็จะดูแบบสถานการณ์คืออย่าเพิ่งไป all in กับล่างขวานะครับมาอยู่ในซ้ายบนหรืออยู่ในโซนตรงกลางก็จะเป็นการกระจายพอร์ตด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
ครับ
พี่พิชัยมีอะไรทิ้งท้ายไหมครับหรือว่ามีสไลด์ไหนอยากให้ผมเปิดให้กับนักลงทุนเพิ่มเติมไหมครับ
อ๋อ ก็ต้องบอกว่าการจัด Asset Allocation นะครับ ถึงแม้ว่าจะน่าเบื่อนะครับ อย่างชาร์ตเนี้ยก็คือกระจายการลงทุนในทุก asset อะทั้ง fixed income ทั้ง equity ทั้งตัว alternative อะก็ต้องบอกว่าปีที่แล้วผลตอบแทนไม่น่าเบื่อนะ ใครจะบอกว่าลงทุนต้นปีกระจายการลงทุนแล้วก็ปิดจอแล้วก็รอดูผลประกอบการปลายปีอะก็อย่างที่เรียนนะครับว่า
อืม
conservative นี่บวกมา 7%นะครับ moderate นี่บวกมา 13 แล้วก็ aggressive บวกมา 17 นะครับ แต่ว่าปีนี้เนี่ยอาจจะ market timing นิดนึง อย่างที่คุณบองบอกว่าตลาดหุ้น S&P กับ NASDAQ New High ก็อาจจะใช้กลยุทธ์แบบ buy the dip ก็คือตลาดย่อตัวลงมาสัก 3-5%แล้วค่อยเข้าซื้อนะครับ แล้วก็บอลเนี่ยจุด trigger ก็คือบอลยู10 ปี ถ้าแตะ 4%เนี่ยใครที่ยังไม่ได้ซื้อตัวกอง TMBG Income หรือกอง UGIS เนี่ยก็เติมให้เต็มนะครับ เพราะว่ามองว่าดอกเบี้ยยังไงก็น่าจะมีการปรับลดแน่ๆนะครับ ยกเว้นว่าตัวราคาน้ำมันไม่ได้กลับไปที่100เหรียญนะ ถ้าราคาน้ำมันกลับไปที่100เหรียญเงินเฟ้อจะมาก็อาจจะลด rate ได้ค่อนข้างยากนะครับ แล้วก็สวิชทองนิดนึงไปลงในตัว Global REIT นะครับ เป็นทางเลือกที่ค่อนข้างลงตัวครับ
ครับผมแล้วก็ไหนๆพูดถึงตัว asset allocation แล้วนะครับทุกๆการหมุนของ asset ทุกๆการ weight ของสินทรัพย์ต่างๆ คุณก็ต้องอย่าลืมนะครับดูตาม economic cycle นะครับตามชาร์ตนี้ที่เราเคยแชร์กับทุกคนดูกันไปด้วยนะครับว่าปัจจุบันตอนนี้นะครับมัน 2020-21 เนี่ยมันกดลงไปทั้งโลกแล้วนะครับติดลบกันไป
อืม
3% 4% นะครับแล้วก็ expansion ในช่วง 1-2 ปีที่ผ่านมานะครับโทษครับ recovery ก่อนนะเพราะว่ากลับมาเปิดเมืองเป็น reopening play นะครับแล้วก็ expansion ปีที่ผ่านมานะครับตอนนี้ก็ชัดเจนครับเราเข้าสู่ cycle ของ global slowdown นะครับไม่ว่าจะเป็น GDP คือเรียกง่ายๆคือไม่น่ามี GDP ประเทศไหนที่เติบโต 2-3 ปีติดต่อกันปีนี้ก็คือแต่ยังไงคือมันไม่มี higher high อ่ะนะครับมันมีแต่แบบการเติบโตในกรอบที่มันชะลอลงนะครับเพราะว่าเม็ดเงินสภาพคล่องถูกถอนออกมาจากระบบนะครับคนที่พิมพ์เงินคนสุดท้ายของโลกอย่างญี่ปุ่นกำลังจะมีการเลิกพิมพ์คนที่ถอนเงินออกมาก็ยังอยู่ในแผนของการถอนเดือนละแสนล้านแสนล้านแสนล้านทั้งใน
อืม
BOE ทั้งใน ECB และใน Fed นะเพราะฉะนั้นเนี่ยปีนี้สภาพคล่องมันจะไม่ได้ล้นเหมือนในช่วงที่ผ่านมาละนะครับเพราะฉะนั้นเวลาสภาพคล่องมันไม่ได้ล้น Asset Allocation จะถูกทำงานด้วยความที่เป็นเหมือนกับ โฟกัสมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นนี่ครับอย่างที่พี่วิชัยบอกไปนะครับ Gov Bond นะครับ Long Duration นะครับ IG High Quality Credit นะครับความเสี่ยงเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือ High G ของ EM Lix นะครับของ High Yield ของ Bond ใน EM นะครับแล้วก็กระจายพอร์ตกันนะครับอยู่ใน Low Volatility นะครับ High Vol เนี่ยเปิดมาวันแรกเนี่ยโดนไปแล้วนะครับแล้วก็อยู่ในหุ้นที่มันเป็น quality play นะครับมีความเป็น defensive นะครับแล้วก็ตลาดหุ้น develop market นะครับหลักส่วนใน EM บางตลาดที่มีความเป็น defensive ก็กระจายตัวด้วยเช่นเดียวกันนะครับใครสนใจนะครับพี่วิชัยมีการทำ presentation ในรอบนี้แล้วก็มีการจริงๆมีรายละเอียดเพิ่มเติมอีกนะเกือบ 40 หน้านะครับในฝั่งของตัว PDF กับ PowerPoint ลูกค้าของทางบริษัทหลักทรัพย์กสิกรเราสามารถติดตามได้